ถึงแล้ววัดสมานรัตนารามห้ากมไปกันเลย ถึงทางเลี้ยวละเดี๋ยวลุงอ้วนพาไป ทางเข้าวัดสมาน ไปกันเลย วัดสมาน ทางเข้า สวยงาม วัดสมานรัตนาราม วันนี้คนคึกคักมาก โอ้โห จุดด้านล่างนี่จะเป็นจุดที่ สำหรับเช่าวัตถุมงคล ไว้ไปบูชาที่บ้าน มีรูปปั้นปางต่างๆ อยู่บน อยู่ใต้ฐาน นะ ใครที่ชอบศึกษาก็ ศึกษาเรียนรู้ก็ ลองมาดูนะพระพิฆเนศครบทุกปางเลย ปางต่างๆ พระพิฆเนศเปิดปางเสวยสุข องค์ใหญ่ที่สุดในโลก
ไม่ตั้งใจต้องมานั่งดึงกันอย่างเงี้ยเดินเดินหนีอย่างเงี้ยไม่ใช่อ่ะ
พระพิฆเนศ สีชมพู ปางเสวยสุข ปางเสวยสุข นะ เห็นคนที่เข้าแถวตรงนี้ไหม นี่ ทุกคนจะไปกระซิบบอก ไปกระซิบบอกหนูนะว่าอยากได้อะไร คำขอพรก็จะประสบผลสำเร็จ นะนี่เลย อ่ะวันนี้ลุงอ้วนพามา มาไหว้ขอพร ปีใหม่ตรุษจีน นะ นะเป็นองค์ใหญ่ที่สุดในโลก นะ พระพิฆเนศองค์ใหญ่ที่สุดในโลก อ่าวันนี้ลุงอ้วนพามาไหว้พระพิฆเนศสีชมพูนะองค์ใหญ่เลยนะที่อยู่ด้านหลังลุงอ้วนเนี่ย นะ อ่าวันนี้ถือว่าคนเยอะนะ อ่าลูกศิษย์ลูกหาเยอะมากเลยนะวันนี้ลุงอ้วนได้พามาไหว้ขอพรปีใหม่ อ่านี่ลุงอ้วนก็ยืนอยู่อีกจุดหนึ่งนะ ที่ติดแม่น้ำบางปะกงนะ มีพญานาค หันหน้าลง อ่า ทางแม่น้ำบางปะกง นะ ตรงนี้เป็นแม่น้ำบางปะกงสายแบบใหญ่เลย เออ ส่วนด้านนี้เป็นพระพิฆเนศ องค์สีชมพูองค์ใหญ่ที่สุดในโลก นี่เลย สวยสวยสวยใครที่ยังไม่เคยมาก็ลองลองแวะมาอ่ะลุงอ้วนก็มาหลายรอบแล้วมาขอพร อ่ะพระพิฆเนศ นะ เพื่อให้เป็นสิริมงคลกับตัวเองและครอบครัว นะ อ่าเป็นปางที่ใหญ่ที่สุดในโลกเป็นองค์สีชมพูอ่ะ นะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นลานพญานาค อ่ะ นะ อ่าลานพญานาคแล้วก็เป็นแม่น้ำบางปะกง อ่าวิวดีสวยบรรยากาศดีอากาศดีนะอ่า ลองแวะมามาเที่ยวมาเดินเล่นมาไหว้พระขอพร อ่า อ่า ตอนไหนก็ได้ไม่ใช่ปีใหม่ก็ได้แวะลองแวะมาลองแวะมานะ จุดกลางน้ำ แล้วจุดนี้สามารถมองเห็น ทุกอย่างเลยสวยงามเลยนะ เจ้าองค์เจ้าแม่กวนอิม องค์พระพิฆเนศสีชมพูแล้วก็ตรงลานพญานาค สวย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  สามารถมองเห็นบรรยากาศของแม่น้ำบางปะกง ใครที่อยากนั่งเรือเพื่อท่องเที่ยวก็จะมีจุดให้นักท่องเที่ยวนะไป ซื้อตั๋ว นั่งชม บรรยากาศของแม่น้ำบางปะกง เที่ยวตามจุดต่างๆ ใครที่ยังไม่เคยมาก็ลองดูบรรยากาศนะที่ลุงอ้วนถ่ายให้ดู นะ วัดสมาน จังหวัดฉะเชิงเทรา ใครที่ยังไม่เคยมาก็ ลองมาลุงอ้วนมาหลายครั้งละนะมาดูมาไหว้มาขอพร อองค์พระพิฆเนศใหญ่มีวัตถุมงคลด้วยใครอยากเช่าไป เป็นสิริมงคลที่บ้านก็สามารถเข้าไป เช่าไปบูชา หลังจากที่ลุงอ้วนพาเดิน รอบบริเวณนะวัดสมาน ไปไหว้องค์พระพิฆเนศนะแล้วไปไหว้ พระธาตุนะที่อยู่กลางแม่น้ำนะ ลุงอ้วนก็มานั่งพักในร้านกาแฟวันนี้เป็นวันที่ร้อนอีกวันหนึ่ง นะ เพราะว่า ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายสามโมงแล้วนะใครที่มาลุงอ้วนก็แนะนำให้มาช่วงเช้า อ่าหรือก็มีร่มมาก็ดี นะเพราะอากาศค่อนข้างร้อน แต่พออยู่ในร่มแล้วก็ ลมโชยเย็นสบายดี นะก็ถือว่า ร้อนเฉพาะตอนออกแดด <laughs> อ่ะเดี๋ยวลุงอ้วน พากินกาแฟก่อนวันนี้กินกาแฟบ่ายนะอเมซอน ใครที่ยังไม่เคยมาก็แนะนำให้มานะ หลวงพ่อโต พระประธาน ในอุโบสถ องค์ใหญ่ที่สุดในจังหวัดฉะเชิงเทรา เป็นอุโบสถสีขาวหลังใหญ่เลย นะใครที่มาก็ ลุงอ้วนไม่อยากให้ พลาดนะอยากให้แวะมา หลวงพ่อโตนะเป็นองค์ที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดฉะเชิงเทรา นะ จึง อยู่ หลวงพ่อโต จุดนี้ก็ไม่ควรพลาด นะ โอเค นะตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่ง นะของวัดสมาน เป็นอุโบสถหลังเก่า นะ อ่ะเดี๋ยวหลวงอ้วนให้ดูป้ายการันตี หลวงพ่อโต เก่าแก่อายุหนึ่งร้อยสี่สิบสามปี อ่ะณอุโบสถหลังเก่า นะเดี๋ยวหลวงอ้วนพาเข้าไปดูว่า อุโบสถหลังเก่าเป็นยังไง นะ นะ อุโบสถหลังเก่าสร้างจากไม้ นะ ยังคงสภาพ สวยงามอยู่ เดี๋ยวลุงอ้วนพาเข้าไปดู พาเข้าไปกราบ เป็นอุโบสถหลังเก่า อายุ หนึ่งร้อยสี่สิบสามปี นะ หลวงพ่อโต ท้าวเวสสุวรรณนะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ควรมาสักการะนะ อยู่หน้าอุโบสถหลังเก่าของวัดสมานใครที่มาก็ แวะมาสักการะ ท้าวเวสสุวรรณด้วย นะเพื่อเป็นสิริมงคล ส่วนนี้เป็นอุโบสถหลังใหม่ นะ มีหลวงพ่อโตองค์ใหญ่ที่สุดในจังหวัดฉะเชิงเทรา ประดิษฐานอยู่ภายในอุโบสถ นะ